การเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจที่ ที่จะต้องเกิดโอกาสอะไรใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางท่านตัดสินใจได้ไปไกลบ้านค่ะบางท่านได้ตัดสินใจไปไกลบ้านนะคะ บางท่านได้ไปทำงานทางไกลบางท่านได้ไปทำงานที่ไกล ก็อาจจะหมายถึงอยู่ไกลบ้านก็ได้กลับมาทำงานกับกับญาติกับครอบครัวได้เหมือนกันนะคะมองสองมุมมองเลยแล้วก็ ช่วงนี้ชาวมะเมียเนี่ยบางเคสก็จะตัดสินใจเช่นกันในเรื่องของการอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวด้วยตัวเองเพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงหมายถึง บางครั้งบางคราวอาจจะหมายธุรกิจส่วนตัวได้บางท่านเป็นพนักงานกินเงินเดือนมันเหนื่อยนะคะงานอ่ะส่วนใครที่รอคอยการปรับโยกปรับย้ายภายในครึ่งปีต้องมีโอกาสได้โยกได้ย้ายแต่เชื่อว่าคุณจะได้โยกย้ายไปไกลค่ะไกลถ้าไม่ไกลไกลถ้าไม่ไกลก็คืออยู่ไกลต้องกลับมาทำงานที่บ้านใกล้บ้านอะไรอย่างนั้นน่ะ นะคะของชาวมะเมีย เป็นปีที่คุณจะมีโอกาสของความสำเร็จอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตและเป็นปีที่ใครเปลี่ยนงานก็จะต้องมีโอกาสการได้เปลี่ยนงาน นะคะการออกจากปัญหางานได้ไหมได้ เพราะบางท่านงานก็เป็นปัญหา นะคะส่วนใครที่ทำงานอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับพวก เอ่องานทางไกลงานต่างถิ่นแดนไกลงานการต่างประเทศ นะคะน่าจะมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะตรงนี้ แล้วก็จะมองว่า <coughs> บางท่านมีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะ <coughs> คุณอาจจะทำธุรกิจอสังหาได้เหมือนกันนะเนี่ย นะคะหรือบางท่านอาจจะหมายถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบที่ทำกิน เกิดขึ้นได้พ่อค้าแม่ขายเป็นครึ่งปีที่งานเยอะมากขึ้นงานเหนื่อยมากขึ้นนะคะปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนานาที่คุณเคยเผชิญมามันเบาบางลงไปนะคะโอกาสมาค่ะนะคะบางท่านก็มีแบบว่า ต้องระวังหน่อยนึงอะระวังในเรื่องการผิดใจอะไรกับใครบางคน แต่เด่นๆเลยมีเรื่องของคุณที่คุณจะต้องตัดสินใจมากๆสำหรับใครที่แบบว่าต้องไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลอ่ะมันมีเหตุที่คุณจะต้องตัดสินใจไกลบ้านไกลเมืองได้เหมือนกัน นะคะตรงนี้ด้วยโอเค ความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้าสำหรับนักธุรกิจจะเกิดขึ้นค่ะชาวมะเมียครึ่งปีแรก นะคะใครทำอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับ อันนั้นที่ชี้แจงไปแล้วอาชีพอสังหาอย่างเงี้ยนะคะความก้าวหน้ามานะคะอาชีพเซลล์อย่างพวกอาชีพเซลล์บางทีนะอาชีพการตลาดหรืออาชีพเซลล์บางทีคุณก็อยากจะมีบริษัทใหม่นะบางทีคุณได้เปลี่ยนบริษัทใหม่ด้วยค่ะนะคะสำหรับพวกอาชีพเซลล์อะไรทั้งหลายแหละเนี่ยนะคะคือในเรื่องของการงานมีการปรับเปลี่ยนส่วนใหญ่เลยก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะนอกนั้นก็คืออาชีพพ่อค้าแม่ขายพ่อค้าแม่ขายก็ คุณอาจจะอยากจะทำอะไรใหม่ๆ